นะครับ พี่ทิวครับวันนี้เราถ่ายทำ
ถ่ายทำต้องให้พี่แมวมาอธิบายครับพี่ไม่เคยทำท่านี้เหมือนกันฮะ
เรียกว่าการ โรยตัวเก็บโดรน
พี่ศึกษามาจาก YouTube ครับพี่ยังไม่เคยทำครับ
การโรยตัวเก็บโดรน
ตอบตามตรงฮะ
ช่วยชีวิตโดรนนะครับ
รู้ทฤษฎีแต่ไม่ควรปฏิบัติ
ราคา 40,000 บาท ของพี่ต้อม
ดังนั้นต้องให้คนที่เขาชำนาญปฏิบัติฮะอันนี้
เป็นทีมช่วยเหลือนะครับ 3หน่วยกู้ภัย3คนครับกี้พี่ต้อมและเพชร
กู้ภัยกู้ภัย เรสคิว
ขณะนี้กำลัง เกี่ยวตัวเองเข้ากับเชือก
แล้วไม่มีใครเอารองเท้าไปให้พี่ต้อมเลยเหรอเอารองเท้าปีนหน้าผาดีกว่าไหม
เออ เข้าไปก็ยังดี
นี่รองเท้าเดี๋ยวถอดรองเท้าไปให้พี่จิวถ่ายให้หน่อยครับ
อะไรก็ได้ พ็อกไม่น่าจะ
ที่ไม่ใช่รองเท้าแบบ
work นะ
ถ่ายไปเรื่อยๆ
นั้นอ่ะ จะไปรองเท้าอย่างนั้นเหรอ
เขาเป็นโฟวิวด้วยนะ
ต้อมรองเท้ามาแล้ว
ข้างล่างมันมีโคโดโมนะ
ปิดด้วยปิดด้วยในกระเป๋า
นี่เหล่ากองเชียร์
สู้ๆครับ
รองเท้ามาแล้ว
สู้ค่ะ
สู้ครับสู้ครับ
40,000
ที่เชียร์เนี่ยไม่ใช่หรอกปกติก็ไม่เชียร์หรอกแต่เพิ่นมีรูปอยู่ในนั้น
เผอิญว่าล็อตที่แล้วก็ไม่ได้รูปด้วย
คือกล้องไม่เป็นไรของเต็มอย่างเดียว
โอเคพี่ ถอดออกแล้ว
พี่แมวคว่ำเชือกก่อน
คือที่เราพุ่งไปเนี่ยเราไม่ได้กะว่าโดนเรากะว่าให้ไปกดปุ่มเปิด Wi-Fi โดรนได้ พอเปิด Wi-Fi โดรนได้ปุ๊บเราก็จะดูดรูปเข้ามือถือได้แล้วก็จบ
เอารูปมาก็พอ โอเค ทิ้งโดน
อ้าวพี่เขาลงมาแล้ว
อ้าวลงมาทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเขาตีนเปล่าเลย
ไปละ
ไม่ทันแล้ว
อ้าว
โอ้ไกลนะ
มาแย่งอาชีพ
เท้าปีนผาดีกว่าไหมพี่ เดี๋ยวไปช่วยชีวิตโดรนข้างล่างก่อนเผื่อมันหล่น
ดีเลยอยู่ดีเลยอยู่
เกินไป
เอาให้ชัวร์ๆนะให้ถึงทีเดียว
โอ้ ย
มองกล้องหน่อยมองกล้อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเชียร์เอามองกล้องหน่อยไหมครับ
มองกล้องหน่อยตั้ม
ชูหน่อยชูโดรนชูโดรน
มองกล้อง
อ๋อ
โอเคครับ
คือดีใจที่รูปไม่หายใช่ไหม
ถ
มาถูกตู้องครับ
ก
ดีใจดี
เอา
แล้วขึ้นยังไงต่อไม่ใส่รองเท้าด้วย
ไม่ปีนขึ้นมามันปีนมาทางซ้ายได้ปีนมาทางซ้ายได้ดีเลยลงก็ได้ได้หมด
ปีนก็ได้บีเลลงก็ได้
สุดยอด 7A เนี่ย
โอเค รอดแล้วนะครับใครมีภาพอยู่ในนั้นบ้างยกมือขึ้น
ไม่มี
สารภาพมา
รถที่แล้วก็ไม่มี
อ่ะตั้มเสร็จแล้ว
รถนี้ก็ไม่มี
นี่แหละ ได้วิดีโอด้วย